อืมไม่แน่จริงมันอยู่ไม่ได้ครับเนี่ย อะไรเนี่ย อืมมีให้โหลดเกมด้วย นิวเกมมันเบยเดี๋ยวแป๊บ อืม แอปเปิลตรงนี้มันอร่อยจริงๆอ่ะ อืมรู้สึกมันโหลดนานจริงๆอืม หวานเหลือเกินเนี่ย อะละครับก็ตอนนี้ก็โหลดเสร็จแล้วเนี่ย ใครมันร้องเพลงแถวนี้ อืม Baby Blue ครับเกมนี้ เรารับรับบทเป็นเด็กครับ ต้องไปหาตุ๊กตาหมีกี่ตัวไม่รู้อ๋อเก้าตัวครับ อืม อืม มือสั่นเหลือเกิน ไปหมูเฮา ขี่ อืมวิ่งได้ด้วย ใครร้องเนี่ย อืมโอ้ยโอ้ยเสียงเสียง มีตุ๊กตาไหมจะเอาตุ๊กตาเนี่ย อืม แล้วพ่อแม่ไม่อยู่ไงเนี่ย ปิดประตูเออ เปิดได้ป่ะเปิดไม่ได้เอ้าแล้วใครเปิดประตูเนี่ย ปิด ปิดตูดิครับ เออปิดไป เฮ้ย แล้วใครกดท่อเนี่ยยังไม่ได้กดเลยเนี่ย ไม่มีตุ๊กตาก็ไปเลยครับ อืมมันโหฟ้าผ่าอีก รู้สึกว่ามันมืดซะเหลือเกิน เยี่ยมเปิดประตูโอ้โห มีเดียรูมห้องทำงาน แล้วทำไมมันมืดขนาดนี้วะเนี่ย กดที โอ้ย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  ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยมี save เนี่ย save มันไหมเนี่ยโอเค save นี่ทำไมมันมืดอย่างวะเนี่ย ประตูอยู่ไหนวะเนี่ย เอาชิบหายแล้วไงกูเดินไปทางไหนวะเนี่ย มองไม่เห็นเนี่ยมองตรง เปิดประตู เฮีย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ปิดตัวกัน อือหือ ชัดเลยอย่างนี้ เฮ้ย แล้วใครทำเก้าอี้ล้มมันเนี่ย นี่เดคีแล้วกุญแจกูจะไม่หายไหนวะเนี่ย ตกใจถุง เฮ้ย โอ้โหทางยาว มีก็โอ้โห ก็เก้าอี้หรืออะไรวะเนี่ย นี่เดคีโอ้ยแล้วกุญแจจะหายไหนวะเนี่ย แต่แป๊บอื้อหือ อื้อหือแอปเปิลแม่งอร่อย ไปเลยโมเฮา มีกุญแจกูเก็บตังค์ไหมเนี่ย ประตูออกไม่ได้อีกโอ้ เฮ้ย teddy bear โอ้โหตั้งนาน โอ้โอ้เสียงเสียงเสียง มีใครอยู่ในบ้านหลังนี้ไหม เปิดได้ด้วย โอ้ยอะไรตก อือหือ มันตกได้ไงวะเนี่ย ดันกล่องไปไปไป โอ้ย เฮีย มาวงมาแวะอะไรเนี่ยกูไม่อยากจะเล่นแล้วเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยวีอาเนี่ย พวกเราอยู่ข้าง ข้างพี่มึงอะอือหือ อือหือจะเจออะไรไหมเนี่ยแบงหน้าโอ้ยอื้อหือ โอ้ยโอ้ย เฮีย เฮียสะดุ้งเลยสัตว์ เฮ้ย หัวใจหัวใจจะวายตาย เฮ้ยนี่แหละถุงเท้า เฮียเอ้ยกูไม่อยากจะเล่นละ อือหือ อุ้ย เชี่ย เอาละครับสรุปว่าแม่งเล่นไม่ไหวแล้วจริงๆเริ่มปอดแล้วก็ก็บายแล้วเฮียไม่ไหวแล้ว ไม่แน่จริงมันจะเล่นเกมนี้ไม่อยู่ครับนี่ผมไม่แน่จริงแล้วแหละบายแล้วเฮียเจอกันเกมหน้าครับ